มาแล้ว Wuthering Waves กับ RICHMAN SHOP No หนึ่ง เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE RICHMAN SHOP ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE RICHMAN SHOP เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน ต้องที่ RICHMAN SHOP เท่านั้น วันนี้เราจะมาคุยกันว่าใน patch สองจุดสอง เราสามารถฟาร์มเพชรกันได้เท่าไหร่ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าการคำนวณนี้เป็นแค่การประมาณนะ อาจจะมีความแตกต่างจากเพชรที่ได้รับจริงๆ ซึ่งการคำนวณนี้ผมอ้างอิงจากกิจกรรมที่ประกาศออกมาแล้วของ Official หากมีกิจกรรมอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ค่อยเอาไปบวกเพิ่มกันเอาเองนะ และใน patch นี้ก็เป็น patch ที่สั้นมาก เพราะว่าใน patch นี้มีเพียง สามสิบสาม วัน ซึ่งปกติจะมีประมาณ สี่สิบ กว่าวันถึง ห้าสิบ วัน สาเหตุก็เป็นเพราะว่า สองจุดสาม เป็น patch ครบรอบนั่นเอง ก็เลยต้องมีการลดระยะเวลาของ patch สองจุดสอง มาเริ่มที่สายฟรี รายวันวันละ หกสิบ จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพชร Achievement ใหม่ สามร้อยสามสิบห้า เพชร สำรวจแผนที่ใหม่ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพชร และกาชาตู้ถาวรอีก สาม เม็ด เพชรจากการปิดปรับปรุงได้ สามร้อย เพชร ร้านค้าประจำ patch ได้กาชาตู้ถาวร ตู้ limited แล้วก็อาวุธอย่างละ เจ็ด Twitch drop ประจำ patch ได้ ห้าสิบ เพชร Battle Pass แบบปกติได้กาชาตู้ถาวร ห้า เม็ด ทดลองเล่นตัวละคร สาม ตัวได้ หกสิบ เพชร หอเก่า สอง รอบได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร เรือผี สอง รอบได้ หนึ่งพันหกร้อย เพชร รายสัปดาห์ได้ หนึ่งพันแปดสิบ เพชร อันนี้ผมบวกว่าสัปดาห์นี้ยังไม่ได้ทำนะ โฮโลแกรมใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชร quest เนื้อเรื่องหลักได้ สองร้อย เพชร quest เนื้อเรื่องแคนทาเรล่าได้ หนึ่งร้อย เพชร แล้วก็ quest อื่นๆอีกประมาณ สองร้อยสามสิบ เพชร ต่อไปจะเป็นพวกกิจกรรมที่มีการประกาศออกมาแล้ว เหมือนเดิมคือ login เจ็ด วันได้กาชาตู้ถาวรแล้วก็ตู้ limited อย่างละ ห้า เม็ด กิจกรรม Wild of the Past ได้อีกประมาณ ห้าร้อย เพชร กิจกรรมถ่ายรูปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร กิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรมเหมือนให้เราย้อนดูอดีตนะ อันนี้ได้ประมาณ สามร้อย เพชร กิจกรรมวิ่งแข่ง อันนี้ก็เคยมาแล้วได้ สี่ร้อย เพชร กิจกรรมตีมอนอันใหม่ อันนี้ได้เยอะหน่อยก็คือ หกร้อย เพชร กิจกรรมตีบอสแบบ co-op ได้ หกร้อย เพชร แล้วก็สุดท้ายจะเป็นกิจกรรมวงล้อแฮมสเตอร์ อันนี้ได้ สี่ร้อย เพชร แล้วก็ตู้ถาวรอีก ห้า เม็ด สำหรับสายเติมบัตรรายเดือนจะได้เพิ่มอีกวันละ เก้าสิบ เพชร รวมเป็น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชร แล้วก็ได้จากการแลกเพชรที่เราเติมรายเดือนอีก สามร้อย เพชร ขึ้นอยู่กับว่ารายเดือนเนี่ยเหลือหรือว่าเติมไปก่อนหน้านี้เท่าไหร่ เติม Battle Pass เล็กได้อีก หกร้อยแปดสิบ เพชร กาชาตู้ limited ห้า เม็ด แล้วก็ตู้ถาวร สอง เม็ด สรุปสายฟรีจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ เพชร หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด โล กาชาตู้ถาวร ยี่สิบห้า เมตร กาชาตู้ limited สิบสอง เมตร แล้วก็ตู้อาวุธอีก เจ็ด สายเติมรายเดือนบวกเพิ่มไปอีก สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เพชร รวมเพชรที่ได้จากการเติมรายเดือนแล้วนะ เป็น หนึ่ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เพชร หรือประมาณ เก้าสิบแปด roll หากเติม Battle Pass เพิ่มอีกก็จะได้เพชรเพิ่ม หกร้อยแปดสิบ เพชร กาชา limited ห้า เม็ด กาชาตู้ถาวร สอง เม็ด รวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ เพชร หรือประมาณ หนึ่งร้อยสอง roll กาชาตู้ถาวร ยี่สิบเจ็ด เม็ด กาชาตู้ limited สิบเจ็ด เม็ด แล้วก็ตู้อาวุธอีก เจ็ด ตามภาพที่ผมขึ้นให้ดูเลย คลิปนี้จะไม่ได้คำนวณเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองให้นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจบตอนไหนนะเฟสหนึ่งเนี่ย ก็เลยไม่สามารถคำนวณได้ แต่ปกติแล้วครึ่งแรกเนี่ยมันจะได้เพชรเยอะกว่าเสมอ แล้วก็เพชรเนี่ยมันอาจจะดูเยอะเพราะว่าผมรวมเพชรที่หอมันรีสองรอบ มันอาจจะดูได้เยอะ แล้วก็เพชรจากในสัปดาห์ที่เพิ่มเข้ามาทำให้เพชรในแต่ละ patch นั้นเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะ การคำนวณนี้อาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง แล้วก็จำนวนเพชรพวกนี้เนี่ยมันคือจำนวนเพชรสูงสุด ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะฟาร์มเพชรพวกนี้ได้ครบทุกอย่างหรือเปล่า เช่น สำรวจ map ใน patch นั้นๆครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เก็บหอกับเรือผีได้เพชรครบหรือเปล่า Achievement แล้วก็ quest ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำครบหรือเปล่า แต่โดยปกติทั่วไปแล้วก็จะได้กันประมาณหนึ่งทองอยู่แล้วแหละ สำหรับเพชรเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้หรือเปล่านะ ถ้าจำนวนเพชรในกิจกรรมมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่คงไม่ได้แตกต่างจากที่ผมคำนวณมากนัก สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย